สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข็มทราย ชาแนล วันนี้เรามาทำเมนูคั่วกลิ้งหมูยอ มาดูกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหน เรามาดูกันเลยว่าเครื่องปรุงมีอะไรมั่ง มีหมูยอตำ มีซอสแทนน้ำปลา มีพริกเม็ดหั่นซอย แล้วก็ใบมะกรูดหั่นซอย มีซอสหอยนางรม มีพริกแกงใต้ รสดี น้ำตาล แก้เค็ม มาเริ่มทำกันเลย ซอส ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนชา รสดี 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ พริกซอย เสร็จแล้ว ชิมนะคะ โอ้ยสุดยอด อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเข็มทรายชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ